วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำช่อดอกไม้เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทำช่อดอกไม้ปัดฉิม แบบนี้นะคะ เล็กๆน่ารักนะคะ วัสดุอุปกรณ์เราก็จะมีดอกไม้ อันนี้ก็ซื้อตามร้านที่เขาขายพวกทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ร้านขายส่งอย่างนี้จะมีนะคะ ช่อละประมาณ ยี่สิบ บาทนะ อันนี้เราจะใช้สองสีค่ะ จะเป็นกุหลาบใหญ่แบบนี้แล้วก็จะเป็นดอกเล็ก อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็จะมีกระดาษ อันนี้จะเป็นกระดาษน้ำตาลบางนะคะ เราจะใช้เป็นสีขาว เอ สี่ ธรรมดาก็ได้ เราจะใช้ขนาดประมาณ แปดคูณแปดนะคะ แปดคูณแปดนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเราตัดมาไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ทั้งหมดสองแผ่นค่ะ แล้วก็จะมีถุงแก้วนะคะ ถุงแก้วก็จะขนาดเดี๋ยวปูวัดให้สักครู่นะคะ ขนาดห้าคูณเก้านะคะ ขนาดห้าคูณเก้าเป็นถุงแก้วแบบนี้ แล้วก็จะมีเชือกค่ะ เชือกเอาไว้รัดแบบนี้ เราเตรียมเสร็จหมดครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดดอกไม้กันนะคะ อันนี้เราก็จะใช้หนึ่งดอก ตัดเอามาหนึ่งดอกนะคะ ใช้ดอกใหญ่หนึ่ง แล้วก็ใช้ดอกเล็ก สักสองดอกนะคะ อันนี้ปูจะตัดเอาก้านเขาด้วยนะคะ ก้านยาว นี่ สองดอก แล้วก็วางดอกใหญ่ ไว้ข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เอาถุงแก้วเข้ามาได้ได้เลย เอาถุงที่ขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะคะ แล้วก็จัดเป็นช่อใหญ่ได้นะ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็วางดอกใหญ่ นี่เขาก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จัดระเบียบเขานิดนึง เราก็จะใช้เทปใสค่ะ เอาเทปใสมาพัน เราก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะเอากระดาษนะคะ กระดาษน้ำตาลของเรามาพับ พับเหมือนพัดเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่รีดให้เขาเรียบนะคะ เราจะกดไว้แค่ตรงกลาง พับแบบพัดเลย สลับไปสลับมานะคะ นี่ ทีนี้เราจะจับขยับลงมาข้างล่างนิดนึง ถ้าใครไม่อยากให้เป็นกลีบเยอะๆอย่างนี้เราก็คลายๆออกนะคะ ก็จะมาใส่ด้านข้างแบบนี้ เอาสักประมาณให้เขาเท่ากับตัวดอก ดอกกุหลาบดอกล่างนะคะ จากนั้นเราก็ติดเทปใส ติดเทปใส กระดาษอีกแผ่นหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ใครจะทำแบบประหยัดประหยัดงบก็ใช้เป็นตัวกระดาษมีสีธรรมดาได้นะคะ เอามาวาดสีหรือว่าระบายสีเพิ่มเติมได้เนาะ สำหรับน้องๆที่อยากจะ ทำเองทำให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะ เอาอุปกรณ์ที่เราสามารถพอที่จะหาได้ แล้วก็ขยับเขาออก ให้เขาดูบานๆออกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นี้เดี๋ยวปูจะจับให้ตรงนี้เขาโค้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นกลีบ ตรงนี้ขึ้นมาเยอะนะคะ จะได้เป็นแบบอย่างนี้ นะคะ เราก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าเราก็จะเปิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะจับตรงนี้ บีบๆเข้านะคะ นี่ไว้อย่างนี้ จับในลักษณะนี้แล้วเราก็ใช้เทปใส พันได้เลย ได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้เชือกค่ะ ใช้เชือกมามัดได้เลย ผูกโบเรียบร้อย นะคะ งานของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประยุกต์ดัดแปลงได้ตามความเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ